เฮ้ยพวกมึงชวนชวนชวนก่อนเร็ว
เอามา
ชวนชวนชวนดีใจว่ะวันนี้ได้เจอกันครบแก๊งทันทีกว่าจะเจอกันได้กูรอตั้งนาน
แหมเหมือนว่ามาเจอพวกกูมากมั้งเนี่ย
เฮ้ย เป็นไรปะวะกินเร็วขนาดนั้น
กูไม่ได้เป็นไรพวกมึงกินกันสิมองกูทำไม
เฮ้ยเป็นไรก็บอกได้นะเว้ยจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหากัน
ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงวะกูอธิบายไม่ถูก เฮ้ยเอ๊ะมึงจะเปิดเพี้ยอะไรวะ
เออเออขอโทษ
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นกินเหล้าดีกว่าวะชวนชวนชวน
ใคร เตเหรอ
เธอคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ เราถึงต้องมาเจอกันในสภาพแบบนี้
ใคร แล้วแกเป็นใคร
ลองคิดดูดีๆสิ ก่อนหน้านี้เธอทำอะไรกับตัวเองไว้อะ
กูก็ใช้ของกูแบบนี้ กินเหล้าไปวันๆมันผิดด้วยเหรอ
ถ้ามันไม่ผิดเราต้องมาเจอกันในสภาพแบบนี้เหรอ การที่เธอปล่อยให้เหล้ามันควบคุมชีวิต เธอคิดว่าเธอทำถูกแล้วเหรอ
ถ้าชีวิตกูมันดี กูจะพึ่งมันไหม
มึงเลือกเองนะ
ไม่ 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 ออกไป ไป ไป
นี่กูฝันไปเหรอวะไม่เอาแล้วกูไม่จริงเหรอ
การเผชิญหน้ากับปัญหาเป็นสิ่งที่ควรทำ การหลีกหนีปัญหาด้วยการพึ่งเสพติดเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาชั่วคราวที่นำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่า เราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเครียดและปัญหาอย่างตรงไปตรงมา การเสพติดคุกคามความเป็นมนุษย์ การพัฒนาอย่างรวดเร็วไปสู่การเสพติด สามารถทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง และถูกครอบงำโดยปีศาจแห่งการเสพติดได้อย่างง่ายดาย
ระวังตัวไว้เถอะมึง
มึงสวยมากเหมือนคนไม่ได้เมาอ่ะ
ใครเต้เหรอ
มึงยิ้มทำไม
มึงไม่ขาดล่ะ
อ่าอ่าวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งกับวิ่งกับที่กับเออแล้ววิ่งตัดไปวิ่ง เออ
Speed scene สองช็อตสี่ take หนึ่ง action
ระวังตัวไว้เถอะมึง